อันพี่ฝน เหมือนเป็นเลขบัญชีด้านล่างไหม
อ๋อ
เป็นชี้เลขบัญชีด้านล่างอ่าแบบนั้นก็ได้
ชี้ชี้ชี้ค่ะชี้ลงข้างล่างอ่าโอเคค่ะ
แล้วก็รูปชี้รูปหนึ่งเป็นเลขบัญชีด้านล่าง มองกล้องเลยครับ โอเค สวยมาก ได้ครับ ได้ได้ได้พอดี แล้วก็เป็นรูปชี้ไว้ ชี้ให้คนมาซื้อตรงนี้ โอเค
ก็มีอะไรอีกฮะ
สวยมาก ใช่ สวยมาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องนะคะ
หันหน้ากลับมาเหมือนเมื่อกี้ สวยอยู่รูปหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณไอบิว
ใช่ครับยิ้มเลย
สวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีคุณสมจิต สวัสดีคุณสร้อย สวัสดีคุณมอสนะคะ
สวย
คุณสมจิตพลเยี่ยม สวัสดีค่ะ สุดหัวหน้าคือหวานแท้น้อ
ติดรถน่าจะสวัสดีหรือเปล่า
หล่อๆ <laughs> สวัสดีคุณบิวตี้ด้วยนะคะ พี่บีประภาพรมาหรือยัง ยังค่ะ พี่บีท้าทายคิวบายนะคะ คุณศัสนีชุดหัวหน้าสวยมากจ้าขอบคุณค่ะ
อยากได้แบบ มุม เหมือนเด็กๆนะมุมแบ๊วๆแบบเด็กๆเออ
โอ้ย
ให้มันเป็นเด็ก มันมันเยอะแล้ว มันเยอะขึมไปแล้ว
หัวหน้าก็ก็ต้องขึมหัวหน้า
ใช่
จับนั่งนั่งนั่งเก้าอี้ได้ไหมคะ
เอาแบบ
เจ้าก็เป็นเอ็นเอ็น
เอาเอาให้เป็นแบบ
นั่งเรียงเด้อ
เนี่ย
สวัสดีจ้าแอดฝน สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
เอานิ้วโป้งเช็ด
แอดมินน้องโด่งน้องเติ้ลถ่ายหรือยัง ถ่ายแล้วค่ะคุณพี่บุญหลง ถ่ายเสร็จแล้วค่ะ แม่คุณแม่ข้ามปูนสวัสดีค่ะ อยากซื้อบัตรแล้วล่ะ <laughs> ใจเย็นๆนะคะ คุณแม่ไกลแล้วนะคะ ไกลแล้ว เดี๋ยวได้ซื้อแน่นอน
เขาซ้อมใหญ่เด้อ เขาซ้อมกระจากไงเด้อ ได้ ว่าแบบร่างเนี่ย แต่งหน้าเป็นต้องมันเแต่งหน้าตลอด
<chuckles>
ฮะฟิล์มกล้องเหมิดแม่ฟิล์มกล้องเหมิด โอ้ยแบตเลยบอกว่าผม
อันไหนอีกค่ะ
ขอบว่าจังไดผู้หนึ่งเทศเครื่องเสียงอยู่
ขอ feel เด็กๆแน่เด็กๆแบบแบ๊วๆน่ารักน่ารักน่ะ
สำราญตาอยู่ มากแล้ว บอบอพี่จ๋าไม่ได้ทายเลย
เออนั่นแหละ
โอ้ย
พอหนึ่งสองสามก้าวเท้ายิ้มนั่นแหละ
แต่ว่าหนึ่งอะไร แล้วบอก
อ่า
<laughs>
บอนั่งว่าได้ทาย
ฟีลฟีลเด็กน้อยว่าซั่นพี่น้องเบิ่งเอาเด้อหัวหน้าน่ะ <chuckles> แคปค่ะแคปค่ะแคปทันไหมคะ <chuckles> แคปทันไหมคะ
จุ๊บตรงนี่ จุ๊บตรงแมน
บัตรวันที่สี่ออกยังคะแอดมินใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วนะคะเหลืออีก สองสาม ขั้นตอนก็สามารถสิเปิดขายบัตรได้แล้วค่ะ ใกล้แล้วนะคะ
บ่แม่นครับผม
อืม
สวัสดีครับพี่น้องที่รับเบิ้งรับชมในตอนนี้นะครับผม แฟนๆครับ วันนี้ขอบคุณช่างแต่งหน้าสวยๆนะครับจากหลายช่าง ก็หน้าของแม่เป็นช่างน้องเบสนะครับจากขอนแก่นว่าจะเป็นน้อง พี่กำพลน้องเบลละคังหลายๆคนนะครับวันนี้ขอบคุณชุดสวยๆนะครับจากพี่แม่ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับผมชุดไม้งามบอกครับพี่น้องเครื่องประดับสวยๆจากพี่สาว พี่แอนพี่แน่นนะครับแล้วก็ชุดม่วงนะครับวันนี้จากพี่เมสอนทาง กรุงเทพนะครับคิดฮอดคิดถึงแฟนคลับแฟนเพลงสุขุสุคนนะครับเป็นจังไดครับชุดสีม่วงงามบ่ <laughs> ขอบคุณช่างนะครับน้องเบลละคังน้องเบสนะครับ แล้วก็ช่างกำพลช่างกรอบนะครับแล้วก็แอดมินทีมเบื้องหลังทุกๆคนนะครับน้องนุ่นนะครับ วันนี้พระเอกคริสถ่ายแล้วยังเนี่ย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วขอบคุณตากล้องสวยๆนะครับวันนี้ นี่
พี่น็อตครับทานข้าวก่อนปะ
นี่ช่างครับ
ช่างทำเสร็จหรือยัง
ช่างกอล์ฟครับฮอหน้าฮอตาวันนี้พี่กำพลนะครับพี่กำพลเฮ็ดให้นางเอกน้อยบ่เนี่ย คุ้นๆปะ อันนี้ครับช่างนะครับน้องเบล เบลละคังนะครับนี่ครับ น้องเบสนะครับช่างแต่งหน้ามาแต่เช้านะครับ ไปไหนขอบคุณน้องอ้อยด้วยนะครับดีไซน์ชุดสวยๆขอบคุณชุดจากแม่สอนนะครับ อ่ะใครของกล้องใครเนี่ย ขอบคุณพี่สาวนะครับเมื่อนี้จากเมืองเลยพี่จุ๋มพี่เตือน ป้าแดนเซอร์รุ่นไหนเนี่ย โอ้แดนเซอร์อ่ะเลิศป้าคอยอ่ะเลิศ เลิศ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 เอาเนี่ยเลิศยกขึ้นยกขึ้นสูงเออเลิศ นี่ป้าทิพย์ครับป้าทิพย์ โอ้เอสแดนเซอร์แดนเซอร์ครับชุดแดนเซอร์ครับแม่ทองจันทร์กับช่างกำพลนะครับน้องเก่งวู้วู้ยังไม่มีไม่มีไม่มีครับต้อยก็ไม่มีขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆฝ่ายทุกๆกลุ่มนะครับผมขอบคุณที่ซอยกันคอมเมนต์กันเข้ามาขอบคุณอีกครั้งนะครับช่วยสวยๆนะครับจากอิเมสอนสวัสดีครับสวัสดีเจ๊เหมียวด้วยขอบคุณแม่ดาวรุ่งน้ำเด้อนะครับตอนนี้กลับบ้านแล้วเครื่องสปอนเซอร์กับเขากับน้ำต้มจับชุดงามๆหลายๆชุดนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคลับทุกๆบ้านอ่ะถือเลย
อ่ะ
เสร็จแล้วแม่นว่านี่ครับรอนางเอกนี่
เดี๋ยวขอพักพักพักทานข้าวก่อนสักแป๊บนึงค่ะ ถ่ายอีกค่ะ เดี๋ยวพักกอดพี่ให้พี่นุ่นถ่ายให้อีกก็ได้ค่ะ พี่นุ่นถ่ายพี่แมนไว้ให้อีกหน่อยพี่อ่าใช่ค่ะ ให้พี่นุ่นถ่ายไว้ให้อีกหน่อยค่ะ
ทำไมล่ะ
ตรงนี้ก็สวย background มันจะเป็นต้นไม้เขียวๆพอดี เออ พี่นุ่นถ่าย ใช่ค่ะถ่าย
ไม่ใช่ครับ
เออ ได้ได้
มันย้อน
ถ้าถ้าถ้าจะไม่ย้อนก็คือพี่ต้องออกแดดเลยค่ะ กลางแดดเลยค่ะ ค่ะพี่น็อตเดี๋ยวเชิญร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ